ช่วงที่สองของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เอ็น เอ เอ เอ็น โอ เอ็น จี ดอท คอม นะคะ แล้วก็ติดตามอัปเดตต่างๆ รวมถึงพยากรณ์รายวัน แล้วก็โพสต์ฝากคำถามไว้ได้ด้วยค่ะ ที่แฟนเพจของอาจารย์แอนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ดอท เอ เอ็น เอ็น ค่ะ ก็มีหลายๆท่านลูกศิษย์อาจารย์หลายๆท่านที่ห่างหายไปนานไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอ ก็ใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางติดต่อเหมือนกันค่ะอาจารย์ ก็มีเมื่อเร็วๆนี้มีลูกศิษย์ชื่อคุณปานีนะคะ ส่งข่าวมาทาง Facebook บอกว่ากลับเรียนอาจารย์แอนที่เคารพรักเป็นศิษย์รุ่นเก้าค่ะ ทราบจากเพื่อนร่วมงานว่าอาจารย์จัดรายการด้วยทางวิทยุหลังเลิกงาน ได้กลับมาติดตามเช่นเดิม ศิษย์ขอรบกวนเรียนถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับบุตรสาวค่ะว่าถ้าไปสอบมหนึ่งต่างโรงเรียน โดยเริ่มเตรียมตัวแต่ตอนนี้จะมีโอกาส จะได้ไหม ระหว่างถนนดินสอและถนนอังรีดูนังที่ใดจะมีโอกาส มากกว่ากัน อันนี้บอกได้ด้วยเหรอคะอาจารย์ แล้วก็ <laughs> แต่ว่าเอ่อส่งวันเดือนปีเกิดมาให้นะคะ เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ส่งเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดมาให้เรียบร้อย แล้วก็ถามว่าหรือว่าควรจะเรียนโรงเรียนเดิม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าอย่างสูงค่ะ ศิษย์ปราณีรุ่นเก้า
คือจริงๆนะเนี่ยการดูในเรื่องเฉพาะดวงชะตานี่ว่าจะสอบได้หรือไม่ได้เนี่ยนะคะคือมัน
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเปิดไม่รวยเนี่ยนะคะเด็กทั้งหมดจะมา
<laughs>
ถามกันก่อนแล้วก็พอบอกว่าได้ก็ไม่ต้องดูหนังสือกันละใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เอางี้ละกันนะคะคือวิเคราะห์ดวงชะตาเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของน้องคนนี้กันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
จากลัคนาที่สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎจะมีดาวทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันกุมลัคนา ก็จะมีดาวพฤหัสดาวพุธดาวอังคารดาวอาทิตย์ปกติแล้วตามตำรานะบอกว่าบุคคลใดก็ตามนะมีลัคนาราศีใดก็ตาม มีดาวชุมนุมกันอยู่ในดวงลัคนานั้นนะสี่ดวงขึ้นไปเรียกว่าดวงหนุมานอาสา คำว่าหนุมานอาสานี่เหมือนการต้องถามว่าเหนื่อยไหม
น่าจะเหนื่อยนะคะ
เหนื่อย อ่าแล้วก็ลัคนาอยู่ในราในราศีชั้นที่หนึ่ง ต้องเป็นคนที่แกอาจจะเครียดเป็นนิดนึงในการที่จะตั้งใจอาจจะว่าคุณพ่อคุณแม่มีความหวังมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
ทำให้เด็กนั้นมีความเครียดนะนั้นจะสอบเข้าที่ไหนได้เนี่ยจะต้องใช้กำลังแต่พอดีนี่ใช้หลักพุทธศาสนานะไม่ใช่ว่าคือต้องใช้กำลังแต่พอดีอย่าให้มันเครียดจนเกินไปเพราะในเนื้อแท้เนี่ย เด็กเขาเป็นคนที่ เขาไม่ใช่คนที่จะดูหนังสือแบบนั่งดูตลอดเวลาแล้วจะจำได้หมดนะคะ
ค่ะ
ถึงเราจะบังคับให้เขาดูจะเรียนพิเศษไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่า
อืม
เขาสามารถที่จะเรียกว่าไม่เห็นดูหนังสือเลยแต่สอบได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นความสามารถ
อืมเราเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วหัวไว
เรียนรู้นะเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็หัวไวนะคะแต่ก็อย่าพยายามทำตัวให้เคร่งเครียดจนเกินไปนักโดยเฉพาะในช่วงนี้ซึ่งดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่เรียกว่าเป็นดาวที่
ค่ะ
นำหน้าลัคนาก็คืออยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยมีดาวอังคารอยู่และดาวศุกร์ โคจรพักอยู่เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยตึงเครียดค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นการการดูหนังสืออะไรเนี่ยต้องละเว้นในเรื่องของความตึงเครียดมีการพักผ่อนทำใจสบายคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปเร่งรัดหรือคาดหวังอะไรมากนักนะคะมีดาวจันทร์นะเป็น เรียกว่าราชาโชค อยู่ในราศีที่สามซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมเจ้าดวงชะตาเหมือนกับเป็นอมฤตโชค คือมักจะมีโชคอยู่เสมอๆทีนี้ดาวจันทร์ในตำแหน่งนี้เป็นมนตรี มีผู้ใหญ่คอยรักใคร่เอ็นดูชอบใจนะคือการสอบแข่งขันอะไรนี้ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คงจะ สบายใจได้นะว่าถ้าสมมุติว่าเด็กเนี่ยยึดหลักตรงที่เรียกว่า ไม่เคร่งเครียดนะก็จะสอบได้ ทีนี้ในดาวจันทร์ที่เป็นโชคเนี่ยมันอยู่ใน ราศีชั้นที่สามนะก็คงจะต้องก็ยังคงเน้นคำว่าปล่อยวางบ้างอย่าเคร่งเครียดจนเกินไปนักนะขอเน้นนะคะถ้าไม่งั้นนี่
ค่ะ
มันจะเคร่งเครียดแล้วก็คาดหวังมากจนเกินไป และโรงเรียนที่เลือกนะคือจะพูดอันไหนเป็นช้อยที่สองจะได้อันนั้นนะมันอยู่ที่ว่าคุณแม่เขาคิดอะไรนะเป็นช้อยที่สองมันจะได้อันนั้น
อืม อื ม ค่ะ คืออย่างที่ถามมาว่าระหว่าง สอง ที่เนี่ย ถ้าในใจคิดไว้ว่ามีที่ไหนเป็นที่แรกและที่ไหนเป็นที่ สองใช้ใช้ที่
นะอันที่สองมันจะได้ใช่ค่ะคืออันนี้วิธีการดูก็คืออย่างที่บอกนะอ่ะดูดูดาวอุตสาหะเกิดวันพุธดาวอุตสาหะคือดาวอาทิตย์กุมลัคนาดาวเกี่ยวกับการเรียนอาทิตย์
สอง ค่ะ
อยู่กุมลัคนาเนี่ยเป็นมหาจักรแสดงว่าเด็กนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหัวดี มีความ
อืม
นั่นอยู่แล้วอาจจะขยันหรือไม่ขยันอย่าไปดูตรงนั้นนะคะหัวดีกับขยันมันไปคนละทางกันนะคะ
ค่ะ
ขยันแต่หัวไม่ดีก็มี <laughs> ไม่ขยันเลยแต่ว่า
อืมใช่เพราะ
จำอะไรเรียนในห้องปั๊บทำตาแป๋วจำได้แล้วอย่างเงี้ย
บางคนน่ะใช่เรียน เรียนในห้องรอบเดียวกลับบ้านไม่เคยเห็นอ่านหนังสือแต่สอบได้
อ่าแต่สอบได้คืออ่านอีกรอบนึงจบแล้วเงี้ย
แต่ ค่ะ แต่บางคนที่ทั้งกวดวิชาก็แล้ว ทั้งอะไรก็แล้วค่ะ
อ่าใช่ค่ะ เมื่อบอกว่าบางคนเพียรขยันแล้วได้บางคนเนี่ยใช้ปัญญาแล้วได้สำหรับ
ค่ะ อืม
น้องคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่มีปัญญา
ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีมากนะคะอาจารย์ค่ะ
ถือว่าโชคดีนะคะจะพลิกแพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก็ขอให้ข้อสอบออกตรงกับที่ดูไปแล้วกันนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยากจะนะคือบางครั้งเนี่ยเหมือนเสมือนหนึ่งสมาธิสั้นนะคะถ้าดูตามดวงจีนแล้วเพราะว่าเกิด วันไฟ นะเพราะนั้นทำอะไรเนี่ยรวดเร็วว่องไวจนดูเหมือนไม่เรียบร้อยห้องรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้เพิ่มธาตุทอง ซึ่งจะหมายถึงการเรียนการศึกษาลาภผลที่พึงจะได้แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างมีระเบียบวินัยขึ้นซึ่งหลายคนเนี่ยจะบอกว่าเออหันหัวไปทางทิศตะวันตกจะดีเลยนะคะแต่ว่าทางดวงจีนเนี่ยตกออกไม่รู้ดูที่ธาตุนะศีรษะธาตุเข้าทางด้านศีรษะด้านตะวันตกคือธาตุทองคือตะวันตกเฉียงเหนือคือธาตุทองเอาโต๊ะชนไปทางถ้าชนผนังนะโต๊ะถ้าชนผนังเนี่ยชนไปทางด้านตะวันตกถ้านั่งหลังอิงเอาละหลังอิงทางด้านตะวันตก
อืม
คือมันอยู่ที่การจัดห้องว่าจะเอาชนหรือจะหลังอิง
ค่ะ
คือเหมือนว่าโต๊ะหนังสือเรียนอยู่ด้านตะวันตกเนี่ยจะดี
อืม
สีขาว สีเหลืองนะ หรือว่าทุกอย่างที่เป็นโลหะจะถูกโฉลกในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือว่าถูกกับธาตุที่ตัวเองค่ะ
ค่ะ
นะความมีระเบียบวินัยแล้วก็สอนให้จัดห้องให้เป็นระเบียบ การวางหนังสือการวางต่างๆเนี่ยการ์ตูนกับหนังสือเรียนให้แยกกัน อย่าวางสลับ <laughs> เดี๋ยวหยิบผิด
<chuckles> จะหยิบผิดหยิบถูกค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะคะ ก็ลองคิดดูแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าอย่าคือคุณพ่อคุณแม่อย่าเครียด
ค่ะ
นะคือเรียนที่ไหนก็เหมือนกัน ส่วนที่ว่าที่เก่าที่ใหม่ไม่รู้แหละ อันที่สองคิดไว้ในใจจะได้
อืม รู้สึกว่าสมัยนี้เนี่ยเรื่องการเรียนการเปลี่ยนโรงเรียนต่างๆของเอ่อเด็กๆเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่เครียดพอสมควร
เด็กๆนะคะ บางคนตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะ
ค่ะ
มาถามเนี่ยมาถามอาจารย์แล้วนะว่าลูกจะเรียนที่ไหนดีคะอาจารย์ถามว่าลูกเกิดที่ไหนยังอยู่ในท้อง อันนี้ก็ก็ยากอยู่นะคะ
<chuckles>
ก็อยากจะบอกกันนะคะสำหรับทุกคนนะเรื่องโรงเรียนเนี่ยนะคะเอาที่ใกล้บ้านนะลูกไม่ต้องใช้ความพยายามในการที่จะเดินทางไปหรือว่าใกล้ที่ทำงานของคุณแม่นะคะอันนี้ก็จะจะดีกว่า
ค่ะ อืม แต่ใกล้บ้านก็อาจจะต้องดูสภาพแวดล้อมนิดนึงเหมือนกัน คือขอระบายความอึดอัดนิดนึงค่ะอาจารย์ เวลาที่ไปห้างสรรพสินค้าเวลาประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย คือมันน่าตกใจมากจะเห็นเด็กนักเรียนเยอะมาก คือเยอะจนเยอะจนน่าตกใจจริงๆค่ะอาจารย์ นึกถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยโรงเรียน โรงเรียนของเราเองเนี่ยก็อยู่ติดสยามสแควร์ ติดมาบุญครอง แต่ว่าเราไม่ไป
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเลิกเรียนแล้วมันไม่ใช่ที่ที่เราจะต้องไปนั่งตามบันไดห้างไปนั่ง
ค่ะ อาใช่
กินไอติมไปเดิน
ใช่ค่ะ คือสภาพแวดล้อมสำคัญมากนะคะ
ตากแอร์ ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคืออาจจะเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาจะไปรับหลังเลิกเรียน หรือว่าคุณครูไม่ได้กวดขันไม่ได้มีกฎห้าม ก็จะไปอยู่กันตามห้าง มันกลายเป็นว่าจากโรงเรียนเข้าห้าง แล้วกลับบ้านดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือสมัยใหม่กับสมัยก่อนคงไม่เหมือนกันนะ ทัศนคติของอาจารย์ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะอาจารย์เป็นเด็กบ้านนอกมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนก็เล็กๆนะคะแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนน้อย
<chuckles> ค่ะ
สมัยก่อนมศห้านะคะอย่างโรงเรียนมแปดหรือมศห้าเนี่ย
ค่ะ
จะมีแค่สองห้อง คือห้องวิทย์กับห้องศิลป์ ห้องละยี่สิบคน
อืม ค่ะ
แต่ครูที่มาสอนเนี่ยนะ ก็จะมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนบ้าง โรงเรียนดาราบ้าง จะหมุนเวียนมาสอนแล้วก็จะเคี่ยวเด็กทุกคนนะคะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าจับมาสอนเรียงเรียงคนอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะได้ผลนะคะ
ค่ะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยเด็กทั้งหมด ยี่สิบ คนเข้ามหาลัยได้หมดเลยแล้วที่มาเข้ามหาลัยเนี่ยจะมีจุฬาธรรมศาสตร์เชียงใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ ที่โรงเรียนของเราเหมือนกันค่ะอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์ที่โรงเรียนจะรู้จักเด็กแทบทุกคนเลย คือพอเราจะไป ไหนตอนเย็นๆเนี่ยจะเดินห้างเดินอะไรคือถ้าเจออาจารย์เนี่ยอาจารย์ชี้ตัวเรียกชื่อถูกเลยค่ะ
การเลือกโรงเรียนเนี่ยดูดูว่าโรงเรียนอาจจะมีชื่อนะคะ
ค่ะ
แล้วลูกของเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มที่ครูเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ครูไม่เคยเห็นหน้าคือหมายว่าเด็กรับหกสิบคนนั่งอยู่หลังห้องครูไม่เห็นหน้าแต่เป็นโรงเรียนชื่อดัง
ค่ะ
หรือจะเอาโรงเรียนเล็กๆนะคะชื่อดังแต่ว่ามีคุณภาพครูรักเด็กครูดูแลเด็กนะแล้วก็อยู่ที่ตัวเด็กเองด้วยในการเรียนหนังสือในการจะกวดวิชาหรือว่าในวิชาที่ตัวเองอ่อนหรืออะไรมันมีหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ต้องคิดให้ดีทีนี้โรงเรียนดีหรือไม่ดีเนี่ยอีกอันที่ควรคำนึงถึงคือสภาพแวดล้อม
ค่ะ
เพื่อนไม่ใช่แค่ว่าใกล้ศูนย์การค้าเพื่อนที่คบ
ค่ะ คือจริงๆบางทีโรงเรียนเดี๋ยวนี้หลายๆที่พอตอนจะรับเด็กเขาสัมภาษณ์ผู้ปกครองด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ
คือให้แน่ใจว่า
อืมนี่นะคะ
มามาจากบ้านที่มี มีทัศนคติมีครอบครัวที่ที่ดี
ที่ดี ค่ะ
ก็แน่ใจได้ในระดับหนึ่งว่าลูกเข้าไปเนี่ยก็จะเจอเพื่อนเป็นคนในระดับเดียวกัน
อ่า ค่ะ คือที่พูดเนี่ยเพราะว่ามีลูกสาวคนหนึ่งเนี่ยนะคะเรียนตอนแรกเรียนอยู่คณะวิศวะเหมือนผู้ชายเลยค่ะนี่คือสภาพแวดล้อม
ค่ะ
<laughs> แล้วหลังจากนั้นพอค่อยๆเปลี่ยนมาค่อยเป็นผู้หญิงขึ้นหลังจากที่เปลี่ยนคณะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมเพื่อนฝูงนะคือถ้าหากว่าลูกเราเนี่ยถนัดทางช่าง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเลือกโรงเรียนหน่อยแล้วล่ะค่ะ
อืม
เพราะมันไปมันไปพ้องคำว่าช่างกลนะคือชื่อเสียไปซะแล้วนะคะเพราะว่าเด็กกลุ่มหนึ่งมันก็ทำให้ไปทั้งห้องเลย
อืม ค่ะ ซึ่งซึ่งจริงๆเด็กที่มีความสามารถก็มีที่จบสายวิชาชีพมา
ใช่ เพราะนั้นคงคงต้องเลือกนิดหนึ่งนะคะสภาพสภาพแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการให้เวลาของครอบครัวบางทีสำคัญมากกว่าเรื่องโรงเรียนอีกป่ะคะอาจารย์ เพราะยังไงเด็กๆกลับมาเนี่ยก็จะต้องอยู่ที่บ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ดี
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเลิกเรียนปั๊บคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้สนใจว่าลูกจะไปอยู่ที่ไหนหรืออะไร หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างนี้ก็มันก็น่าจะมีผลเสียกับตัวเด็กเหมือนกันค่ะ
มีผลมากเลยใช่ค่ะก็คือพูดง่ายๆพ่อแม่กับลูกควรเป็นเพื่อนกันแต่ไม่ใช่คนที่บังคับบัญชาทุกอย่างสมัยใหม่อะนะคะ
ค่ะ อ่า อาจารย์ค่ะอาจารย์คะ แต่ว่าพูดถึงว่าพ่อแม่กับลูกเป็นเพื่อนกันเนี่ยเดี๋ยวนี้คือเห็นคนเลี้ยงลูกอย่างเป็นคอนเซปต์นี้เยอะมาก
อ๋อไม่ใช่เพื่อนกันแบบตบหัวนะคะ <laughs> อย่าเพื่อนตบหัวนี่ไม่ดี
แต่ว่า <chuckles> นั่นน่ะสิคะแต่มันกลายเป็นว่าพอเห็น คือบางทีเราเห็นเนี่ยเรากับเราก็คิดว่าเด็กเนี่ยไม่น่ารัก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืม ยังแบบเป็นเพื่อนมากไป
อ่า เป็นเพื่อนมากไปแล้วเด็กก็แยกแยะไม่ออกพอมาเจอผู้ใหญ่ข้างนอกเลยเป็นเพื่อนไปหมดเลย
อ่า อืมคือคำว่าเป็นเพื่อนเนี่ยมันมีความหมายสองอย่างคือเพื่อนที่เคารพ <laughs> คือเพื่อนหมายความว่าคือแม่เข้าใจลูกนะแต่แม่แม่ก็ยังคงเป็นแม่อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม เข้าใจ ค่ะ ต้องแยกแยะ ค่ะต้องแยกแยะให้ถูก
อันนี้เนี่ยต้องบอกเด็กๆทุกคนเลยนะคะอ่าลูกสาวใช้ของร่วมกับแม่จริงๆแล้วไม่เหมาะนะคะ
ไม่เหมาะ ค่ะ
คือหมายความว่าพอใช้ไม่ได้ว่าเพื่อนยังใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ
คือต้องแยกแยะว่าผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยกว่าเขาจะมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาได้สร้างแม่สร้างตัวมาจะใช้ของแบรนด์ของอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กเนี่ยยังยังไม่ควรที่จะไปยืมของแม่ใช้อันนี้เรียกว่า
ค่ะ อืม
ถ้าคนโบราณเขาใช้คำพูดเลยค่ะว่าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ค่ะ
นะคะ แล้วชีวิตคุณจะไม่เจริญ อันนี้เป็นเพื่อนกันมากไป
จน ค่ะ สมัยนี้จะเห็นอย่างนั้นซะเยอะค่ะอาจารย์ แล้วก็พอมาอยู่ข้างนอกแล้วก็กลายเป็นว่าจะไม่ค่อยรู้จักที่ต่ำที่สูงอย่างที่อาจารย์บอก แล้วก็บางทีไม่รู้จักกาลเทศะด้วยค่ะ
ใช่ค่ะมันทำให้ตกงานไงค่ะ
อืม <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเรามานั่งด่าเด็กสมัยนี้
ไม่ไม่ค่ะ เขา เขาจะมองว่าคุณสันติการแก่สิคะ
ค่ะ
ทั้งๆที่ยังไม่แก่ค่ะ
<laughs> ก็จะถือว่าคนละวัยค่ะอาจารย์ คนละวัยกับเด็กๆสมัยนี้บางทีก็ไม่ทันเหมือนกัน วันนี้ก็หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วค่ะ ติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ